ใจเอ๋พ่อ
ครับว่าดีครับมวนกับ
พ่อมือนี้พ่อขึ้นรอครับมือนี้
มื้อนี้พอตัดผมใหม่เนาะเออพอก็เออ
พ่อมือนี้เป็นไงพ่อเห็นง่วงงามเป็นไงครับมือนี้
ครับมื้อนี้ผมไม่มีโอกาสมาเห็นงัวงาม ท่านนายกถาวรเพิ่นงวดก่อนที่มาเห็นเพิ่นก็ได้ขายหมดครับ
ขายหมดเลย
เออ เพราะว่าท่านนายกเพิ่นว่าสิโละงัวออกหมดเพิ่นสิขายเอ่อทั้งทีทั้งทางเขาว่าสิมาซื้อแล้วขายออกหมดปะนะ
ครับ
บัดครับบัดนี้ท่านนายกถือตัวครับเพิ่นบ่มาเอาทีท่านนายกก็เลยไปซื้องัวมาอีกครับ
ครับ ครับ เอาว่าไงเพิ่นท่านได้พร้อมเพราะว่าเพิ่นทีเพิ่น 150กว่าไร่นะครับ
เออ ครับเพิ่นท่านได้พร้อม แม่นครับ
ที่นี่เพิ่นก็เลยเอางัวเข้าใหม่ตัวนี้เป็นลูกสาวของ SG ตองหนึ่งพี่น้องครับพ่อเบิ่งเรางัวตัวนี้พ่อว่ามันเป็นไงครับ
ลักษณะพอมักดูงัวตัวนี้
เป็นแต่เป็นตาอ้วนบ่
มัน เข้าโค้งต่างดีเป็นตะวันเตสุม
เอา พ่อไว้ฟัง
นอกตรง
ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมไปงานประกวดงัวควายเนาะ
ครับ
คนบอกว่าเบิ่งงัวบามันให้เบิ่งจังซี่พ่อหนึ่งก็คืออ่าเบิ่งเขาเอิ้นว่าถ้าเป็นงัวตัวแม่นะครับหรือว่างัวขาซ้ำเนี่ยหนึ่งตะหนอกตรงๆกับขาหน้า
ครับ
ตรงมาพอเบิ่งนะ
แมนนอกตรง
สอง ลำตัวยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ลำตัวเงาวสี่เหลี่ยมพื้นผ้าถือต้องถือตามร่างแมนครับปานรถไฟเอารถ
ยาวบ่พ่อ บัดนี้ ยาวบ่รถไฟได้บ่พ่อบัดนี้เบิ่งพ่อเบิ่งกกหางก็ใหญ่พ่อเบิ่งกกหางก็ใหญ่กล้ามเนื้อก็หลาย
ครับ
ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นงัวแดงพร้อมเฮ็ดเขาแล้ว เป็นงัวเป็นงัวโบดตัวนี้นะครับตะหนอกตรงนะครับแล้วก็ขาหน้าใหญ่เห็นไหมครับเห็นบ่เนี่ยนะครับตรงนี้ไหล่กว้างเพิ่นว่าไหล่กว้างอ่าไหล่กว้างนะครับ แล้วก็ลำตัวยาวนะครับ แล้วเป็นงัวโบดพร้อมครับพี่น้องครับ แล้วก็จุดเด่นที่สุดคือผสมแล้ว
ครับ
ตัวนี้คือคนผสมจากเพศที่พอเนี่ย
เออ
ประกันตัวเมียเลย
ประกันผสมแยกเพศ
แยกเพศนอกนะครับห้าเดือนครับตัวนี้คนผสมไว้
ครับ คนในตรวจท้องได้
ตัวท้องครับนี่นมลงแล้วพ่อ
ครับตรวจท้อง
คือหันหางัวพันธุ์แบบนี้ครับงัวเลือดลอยแบบนี้เขาเจ้าประกันตำนี้อยู่แล้วครับ ประกันตำนี้ตำนี้ท้อง เห็นแล้วบ่มีห้อยด่างเขาอย่างไรพี่น้องประมาณนี้ครับพ่อว่าหันหน้าไปอยู่ขอกพ่อเสียงทองลงผสมฟาร์มนี่เป็นแต่เป็นแต่ดังพ่อสันโฟกสิไปอยู่
ยังว่าพอว่าขันในตู้จังที่ไปไว้คอกพอกว่าที่สุดยอดอยุ่นล่ะ เออ แต่ว่าราคาเพิ่นห้องกับพอฟังเพิ่นว่าอยู่เดี๋ยวเนี้
จักบาทพ่อตรงสิ
ครับเพิ่นว่าได้ยินแว่วๆว่าสี่แสนหารบ่ครับท่านนายก
สี่แสนห้า
ครับสี่แสนหาแต่ท่านนายกนี่ ห้องถืออยู่ครับราคาถืออยู่แต่ว่าต่อรองยากเพราะว่าเพิ่นติดนิสัยนะพูดแล้วทำนะ
แม่นวะครับ
แม่นครับ
พูดแล้วทำเลย
เออเออพูดแล้วทำคือว่าคันว่าขายก็คือขายนะขายราคานี่นะห้องบ่เป็นนะ
คือว่า ครับ
ครับ
ถ้าแม่นพ่อเสียงพอดีบอกไว้พ่อไว้หาแสน
ครับ คันพอเสียงก็สิห้องไว้จังหาแสนหาไปจังที่นะ
ครับเพื่อต่อ
แม่นบ่ล่ะเพียต่อ
เพื่อต่อแสนหนึ่งเลย
แม่นเพิ่นต่อได้หลายเพิ่นก็เลยเอานะ
อัน แม่นวะครับ อันนี้เพิ่นบ่ให้ต่อคือจะมันแพงนี่เลยเพิ่นเลยบ่ต่อ
ครับ เพิ่นบ่ให้ต่อคือจังมันแพงเองแต่ว่าแท้ที่จริงมันบ่ได้แพงครับ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นถ้าท่านที่ต้องการ เพราะว่าคันมาต่อก็อยากอายต่อเพิ่นนะราคาพอประมาณแต่พอเสียงว่าเป็นคนอยากอายเออผ่านพอเสียงก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวพอเสียงที่พานำมาเบิ่งหาได้กินสักหน่อย
ครับ แม่นวะครับ ครับ เอาพอสิงเบอร์ยังพอเบอร์สิง
ครับศูนย์แปดหกศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
อันนี้เหยียบเสียงนะพอเนาะ
ครับ ให้เหยียบเตี้ยกินซะ เพราะว่าพอเสียงอะหากินหาอยากเนาะ
เอา บันนี้เบอร์โทรท่านนายกเบอร์ยังครับไอ้จำเบอร์โทรท่านนายกได้ไหมครับ
เออ
เอา
เมื่อท่านโทษท่านนายก
เอาเบอร์เดี๋ยวทางพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาเขาของนะครับมาพ่อเดี๋ยวเขาเหยียบเสียกแล้ววันนี้ครับคนโทษขอเขาดีนะครับตัวนี้
ครับ เมียนะเพิ่นโทษเขาเพิ่นว่างัวตัวนี้เป็นยังไงเฮาก็สิได้ตัวรองพอได้กินจังหน่อยดัว
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับท่านนายกครับ
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ด
สี่สี่ศูนย์สอง
สี่สี่ศูนย์สองครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
สี่สี่ศูนย์สองครับ
ครับผม โอเคครับผมไม่รบกวนแล้วครับ